สำหรับตอนนี้เป็น ตอนต่อไปของพระธาตุจอมหมอก แผ่นดิสนับเป็นลำดับแผ่นที่สาม
เอาเรียบร้อยไหมเรียบร้อยบอกนะเดี๋ยว ท่านจะได้นำ เราจะเดิน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โสภะ
คะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู
อนุตตโร
ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปัน ติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิสุปฏิปันโนภะคะวะโต
ประตูแขวนไง
เห็นลางๆเพราะว่า ไม่ต้องนับ
ตอนนี้พวกเราก็ได้ร่วมกัน ทำบุญเพื่อจะได้ทำพิธีเฉลิมฉลอง
เออได้ใครจะแลกแบงค์ได้เลยแต่ทำเวลานิดนึงนะโยม
พระธาตุจอมหมอกก็โดยพระภิกษุสามเณรที่ <coughs> ร่วมเดินทางมาด้วยกัน
ตอบแทนในการทำบุญเนี่ยเราไม่มีอะไรมากเนี่ยเราทำบุญที่เนี่ยถูกต้องที่สุดแล้ว เอาช่วยกัน
他这个点了，有点了，
เรานับยอดแล้วก็เดี๋ยว ให้ให้ให้หมดนะ ที่ปางเยอะก็มีพระอยู่เนี่ยที่นี่เป็นเนื้อนาบุญอันยิ่งแล้ว อ่า
พอไปยังคะ
โอ้โห
อ๋อต่อยอดเลย
แม้ที่มาเยอะเนี่ยคือแบงค์ละหนึ่งหยวนนะ
เป็นปึก
เป็นปึก รวยเป็นปึกเหรอ
ยัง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  แล้วแล้วเสร็จแล้วอันนี้
เออ
สองร้อยคงพอสองร้อยคงพอ
มาได้
เอาห้าสิบออก
ผมมีนี่หนึ่งร้อยนะครับ
อันนี้สองนี้ห้าสิบ
ครับผมมีนี่หนึ่งร้อยหยวนนะครับ
สองร้อยนะ อันนี้อันนี้ทำอันนี้ทำอีกร้อยนี่ร้อยร้อยหนึ่ง
เอาไหม ผมก็ได้
สองร้อย
สา
วิตัสสะภาโวธมานามาปันนาทิมันตุ
สติยคานังอาธิปติ มหาราชาสติโสบุตตาวิตัสสะภาวะทังสุ ปุริมาริสังทตละโททักขิเมนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปโคโกวิโรตรังดิสัง จัตตารโติมหาราชาสมันตาจตุโล
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังชีวิตัง ยาวานิพานังสารนังคัจฉามิธัมมังชีวิตังยาวานิพานังสารนังคัจฉามิสารนังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวานิพานังตังยาวานิพานังสารนังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังชีวิตังยาวานิพานังสารนังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังชีวิตาวาลสัญจสหัสเกปัญจสัตตสหัสสานินามามิสิราสาหังเตสังธัมมัญจะสังฆัญจะอาการานุภาเวนะหันตวาสเพอุปัตตเวอเนกาอันตรายปิวินาสันตุอาเสสโตสัมพุเทนะอุตตรตเตอาตจตาริสัตตสุวัติโหตุเยอุปลาอัตตตังปัสสตาจตาริเอตานิยุคานิโหติเตตาขินายาสุขตตสาวกายเอเตสุทินานิมหาปาลานิอิทัมปิสังเกรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุปยังวิราคังอมตังปานิตังยตถากาสกายมุนิสมาหิโสนะเตนะสัมอิทัมปิสังเมรัตนังปานิตังเอตา สัมพุเทอัต ตเรนะมามิหังนามการานุภา ภาลานังปันติตานัน จะเสวนาปูชาจะปูชานิยานังเอตัมมังคารามุตตมังปฏิรูปเตสวะโสจะปุเพจักตาปุญญาตาอัตสัมมาปณิติจะเอ ธรรมานังธรรมเตเจนะโสตินานาสันตุปัตตวาสเพพยาอุปสมตุเตสตตวะ
สังฆบูชา
สังฆบูชา
มหาโภควโห
มหาโภควาโห
ติโลหาง
ติโลกนาถา
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
อันมีบายสี
อันมีบายสี
ฉัตรเงินฉัตรทอง
ฉัตรเงินฉัตรทอง
ธูปเทียนทอง
ธูปเทียนทอง
พร้อมด้วยผ้าตุง
พร้อมด้วยผ้าตุง
เพื่อบูชา
เพื่อบูชา
พระสมอง
พระธาตุมันสมอง
ของพระพุทธเจ้า
ของพระพุทธเจ้า
และขอบูชา
และขอบูชา
พระธาตุจอมทอง
พระธาตุจอมทอง
อันเป็นที่ประดิษฐาน
อันเป็นที่ประดิษฐาน
พระอังคารธาตุ
พระอังคารธาตุ
ของพระพุทธเจ้า
ของพระพุทธเจ้า
ด้วยเสียงเก้า
ด้วยเสียงเก้า
พร้อมด้วยปัจจัยทยทาน
พร้อมด้วย
สังฆบูชา
สังฆบูชา
ขอบูชาพระบรมธาตุทั้งหลาย
ขอบูชาพระบรมธาตุ
แห่งมรรคผลนิพพาน
แห่งมรรคผลนิพพาน
โดยฉับพลันนั้นเถิด
โดยฉับพลันนั้นเถิดสาธุสาธุสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุโนนิจังอิมังสีลกัมมังนิพพานะปัจจโย
ปามุจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุสุขปามุจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุสุขปามุจันตุสัพเพปิตาสัพเพยาคาสัพเพเปตาสัพพสัตตานังสุขีอาตานังปริหารันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุสุขปามุจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุสุขปามุจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุสุขปามุจันตุสัพเพปิตาสัพเพยาคาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุสุขปามุสัพพเมโตสังฆมาทามิปันเตวันตามิการุปจาจาริเยสัพพ จาริเยสัพพังเมโตสังฆมาทามิปันเตวันตามิกะเจติยังอหังวันตามิสัพพะโส สัพพังสาธุสาธุอนุโมทามิ
ตอนนี้ปัจจัยที่เราได้รวบรวม ทำบุญไว้ ทั้งหมดก็ได้แบ่งถวายพระ ภิกษุสามเณรทุกรูป
อ้าวลงถวายโลทีไป
เป็นการเฉลิมฉลอง
โรโค วินาศตุมาสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสิริ สัพพิติโย วิวัสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต
ผู้หญิงไปด้านข้าง เดี๋ยวเก็บเก็บอาสนะของพระ
พวกเราก็ได้ร่วมทำบุญบำเพ็ญกุศล ได้ทั้ง ภาวนา ได้ถวายทาน แล้วก็ได้บูชาสักการะ พระธาตุพระบรมธาตุส่วนสำคัญสูงสุดคือพระธาตุสมอง
เรียกยักษ์กันนะ จริงคนเดินทางกลับไปตายคนดี
ของพระเจ้าก็ได้ประดิษฐานอยู่ณที่นี้
ยักษ์ก็กินได้คนดีไม่ต้องฆ่าแล้ว แต่ราชฐานเดิมอยู่ข้างล่าง ที่พระธาตุจอมทองใช่ไหมเดี๋ยวเราลงไปตรงนั้น เดี๋ยวเราไปดูสถานนั้น
สุดของยักษ์อลอกัดนะครับที่เขาเขาเชียงรุ้งนะ
อ่า
ยักษ์อลอกัดคือข้างบนนะครับ
เราประกาศยัง
ถ้าเดินเท้าจากทางก็ประมาณ สิบสองชั่วโมงครับ
อืม
ขึ้นดอย
มืดมากเลยนะ
ครับ
และไม่มีใครอาศัยอยู่เลย
ไม่มีครับไกลจากหมู่บ้านมาก
อืม
หมู่บ้านที่ใกล้ที่สุดเป็นหมู่บ้านอีก้อของมูเซอร์
พวกชาว
นี่พระเอกนรินทร์ก็ได้มาอยู่ที่
ไม่
พระบาท ผาดอกไม้ที่อยู่เมืองหุนแต่เราก็ไม่ได้ไป
ถ้า
สามารถไปได้ทัน ท่านก็ได้ศึกษาความรู้มาอยู่ที่สิบสองปันนาสี่ปีและเป็นลูกศิษย์ครูบาบุญศรี
พวก พวกว้าเนี่ยในตำนานก็โปรดไม่ได้
เป็นชาวฉะเชิงเทรา
เออพวกมีแม่น้ำ
หมู่บ้านเป็นมูเซอร์ที่ใกล้ใกล้ที่สุดนะฮะที่พอรู้บ้าง
เออ เอออยู่ในคำทำนายพระเจ้าเรียบโลกอ่ะ
ครับ
ว่าพวกนี้เป็นมิจฉาพระองค์ไหนก็โปรดไม่ได้เลยเนี่ย ยิ่งกว่านึงนิดนึง
ทานเกศาธาตุให้ผู้นำหมู่บ้าน
เออใช่
เก้าจอมสิบสองเชียง
เออ
มีหลายคนได้ปลื้มปิติจนน้ำตาไหล ด้วยความดีใจที่พวกเราได้มากราบ สถานที่สำคัญ คือพระธาตุจอมหมอกบนดอยจอมทองหรืออังคาระเจดีย์แห่งนี้ที่พระเจ้าทรงจำพรรษาเมื่อพรรษาที่สิบเจ็ด
เวลานั้นนะมีอะไรบ้างพอเล่าใน
ก็ให้ทุกคนได้อธิษฐานเพื่อความ มีปัญญา เกิดจาก พระปัญญาวิสุทธิคุณของพระพุทธเจ้าได้มีอานิสงส์ในชาติปัจจุบันนี้เทิน
เรารับน้ำมนต์เป็นสอยเลยนะ พิเศษ
เสร็จแล้วเราก็ได้มาถ่ายรูปกันเป็นที่ระลึก
ไม่ใช่เดี๋ยวรูปมันจะเอียงไป
นะครับ
หลังจาก ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกที่พระธาตุจอมหมอกแล้วนะครับ
นี่เราพยายามเปลี่ยนรูปไปนะรู้ว่ารูปมันคนละใบนะ
เดี๋ยวเราจะไปที่พระธาตุจอมทองซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนะครับเดินไป
ไว้ข้างซ้ายข้างขวาเราก็ได้
ซึ่งเป็นที่
นี่ก็มาดูรูปเอ๊ะเราทำมันเหมือนเดิมมาเนี่ย
บรรจุ พระอังคารธาตุนะครับ
เรียบร้อย แล้วก็เปลี่ยนเออเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปหน่อยนะเปลี่ยนไปหน่อย
อันนี้อันนี้เอา
เอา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 
นี่ก็พอดี ที่ตรงบริเวณนี้เขามีแผนที่
ไม่มีใครบันเออเล็กช่วยบันทึกไว้ให้หมดเลย
พระธาตุสำคัญเก้าจอมของเมืองเชียงรุ่ง
อ่า
แล้วก็เลยมาบันทึกไว้
ถ้าแผนผังตรงนี้เนี่ยเขาทำแต่งรายการให้รู้ว่าพระธาตุเจ้าเก้าจอมกับ
เก้าจอมสิบสองเชียง
สิบสองเชียง
ในเชียงรุ้ง
ในเชียงรุ้งนี่ก็พระธาตุจอมหมอกเป็นอันดับหนึ่งพระธาตุจอมทองอันดับสองแล้วก็
ธาตุจอมสิงห์
พระธาตุจอมสิงห์ซึ่งเราหาไม่เจอแล้วก็พระธาตุจอมแก่บรรจุพระเกศาธาตุเหมือนกันส่วนที่นี่พระพระธาตุที่บ้านจางใจที่เราเคยไปที่เยี่ยมแม่ออกคำส่วนที่พระธาตุจอมกลางเนี่ยสร้างไปประมาณสามสิบเมตรทับ พระเจดีย์เดิมแล้วก็บรรจุกรามของพระพุทธเจ้านะส่วนนี้ก็พระธาตุ
จำเจน
จอมแจ้งนะ ซึ่งเรายังไม่เคยไปเหมือนกันนี่ก็
ถ้าจำของ
พระธาตุจอมของนะเนี่ยทั้งหมดในเก้าจอมทั้งหมดนี่เรายังไม่เคยไปอันไหนที่เราพอไปได้ก็จะไปกัน เอาละ
เออเบอร์ชีเก้าอันนี้ก็มีแปดเก้า เก้าเก้าเก้าจอ
จากพระธาตุจอมหมอกข้างบนนะครับลงมานิดเดียวก็จะเป็น บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ นะฮะ บ่อน้ำทิพย์นะครับ นะฮะ นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางไปพระธาตุจอมทองกันอีกทีนะครับ
ย้ายคอคู่
ที่พระพุทธเจ้าท่านทรงมาปักไม้เท้าไว้นะครับ
ปักไม้เท้าให้เกิดเป็นบ่อน้ำ
ครับปักไม้เท้าเป็นบ่อน้ำน้ำใสมากเลยครับ
ค่ะ ถ่ายรูปชัดๆเลยปักลงไปตรงนั้นแล้วก็เป็นน้ำ
นี่เขาก็วาดรูปเอาไว้ด้วยพระพุทธเจ้าอธิษฐานมาปักไม้เท้าน้ำไม่เคยแห้งเลย ตอนนี้เราเดินมาจากอังคารเจดีย์พระธาตุจอมหมอกมาได้ประมาณสักสองร้อยเมตรเนี่ย เจ้า เสด็จมาแล้วก็อธิษฐานเอาไม้เท้าปักไปแล้วก็น้ำทิพย์ตรงนี้ใสสะอาดมากเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ ชาวเมืองสิบสองปันนาเขาเคารพนับถือ
ตาสา สาธุเทเรนโตปนปังอุดาสุรสุรินตาปุญญมาราทันปินแจนจุจาทุมมา ปะปะปะติตังมาอิติตตังไลจาระติอนุภา
ใช่ เห็นวิวแม่น้ำโขง
ข้างล่างจะเป็นซุ้มเจ้าเมืองเก่า
เออ เออเนี่ย นี่เราก็เดินทางมาที่พระธาตุจอมทองซึ่งก็อยู่ไม่ไกลเป็นถนนลาดยาง สมัยก่อนนี่เรามาเมื่อปีสี่สี่สามนี่ก็มาถึงนี่ก็มืดค่ำพอดีไม่สามารถจะเห็นภูมิทัศน์ในบริเวณได้โดยรอบ ในวันนี้ได้มาชมอย่างชื่นใจเลย
ตอนแรกไปก็ไปที่วัดอย่างเดียว
อืมอ๋อนี่เป็นซาก นี่เป็นซากเมืองเก่า เจ้าสมัยพญาอาราวี
แล้วบางส่วนก็โดนน้ำพัดพาไปแล้ว
เจ้าเมืองอาราวีเนี่ยเชื้อสาย เชื้อสายต้องการหาคนมาเป็นเจ้าเมืองก็ลงใจเอาแปลงเป็นเนื้อเป็นเป็นอะไร
ก้อน ตั้ง ข้าเรา ก้อน
ให้ท่านล่าสัตว์ไล่
ก็เอาเสาตั้ง
จนขึ้นมาครองเมืองที่นี่เป็นเชื้อสายจากนี้ของยกบุรีนะ
ตั้งอะไรครับพี่
เดิม
ตั้งไหมตั้งเสาเสาวิหารเสาศาลา
อ๋อนี่นะ
ว่าคนเราถึงได้ทำไมถึงพวกเราถึงจะต้องมาทำเริ่มสร้างอะไรกันมานี่แหละมันเป็นที่เราแค่ต้องย้อนกลับมาทำ
ก้อนนั้น
ไปอีกไหมอะคะฉันฉันจะ
พอมีไปที่อื่นอีกนะไอ้ที่นี่ไม่ต้องไว้แหละเพราะว่าไว้จุดเดียวพอนะครับใช่
ตรงไหนอะเลยเหรอ
นี่ตั้งก็ได้ชมภาพสะพานแขวน ที่ข้ามระหว่างกันเมืองเชียงรุ่ง ซึ่งเราได้ข้ามมาทางพระธาตุ จอมหมอกแห่งนี้ ข้ามสะพาน
ระหว่างทางเดินจากพระธาตุจอมหมอกไปพระธาตุจอมทองนะครับ ก็จะมีเป็น ป้ายนะฮะ มีภาพพุทธประวัติ นะฮะอยู่ข้างทางนะครับ ตั้งแต่ประสูติ นะครับจนกระทั่งปรินิพพาน ระยะทางประมาณสองร้อยเมตรนะครับ นะฮะเดินจากพระธาตุจอมหมอกมา ก็จะมาเจอพระธาตุ จอมทองนะครับ นะที่ซึ่งพระพุทธเจ้าเสด็จมาโปรด นะฮะ ที่เมืองเชียงรุ้งนี่นะครับ องค์พระธาตุค่อนข้างจะทรุดโทรมนะครับ
ปิยทัสสิราชโมหัตตสิกาลุนิโกธรรมทัสสิตโมนุโทสิทัตโตอัสโมโลเกติโสจาวาทตังวโรปุโสจาวารโต
ไปไปไป อันนี้ใครอยากได้ไม้เท้าสักอันก็ได้นะนี่
ไม่ใช่ขอแรงนะคะหนักแรง
นี่เราไหว้พระธาตุจอมหมอกจอมทองเสร็จแล้วเราก็เดินผ่าน นี่ก็เขาเก็บขุดได้จะเป็น ฐานของเสาหินสมัยโบราณ
ตอนนี้เราเดินมาจากดอยจอมทองเนี่ยเมื่อกี้ที่เราว่าไป
ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นพระราชฐาน
เราจะเห็นว่าเสาที่ตั้งเป็นหินเป็นฐานเป็นเป็นรูปหินแกะสลักเป็นดอกบัวคว่ำบัวหงายเนี่ย
เมืองเชียงรุ่งแต่โบราณ น่าจะเป็นอารามเป็นอะไรก็ไม่แน่ใจ
ที่เขาเอามาวางไว้เนี่ยนี่เป็น ฐานของวิหารเดิมเลยฐานเสานะ
เอา เอาไปตั้งตั้งเสาวิหาร
อ่าตั้งเสาวิหารแล้วเราเห็นแม่น้ำโขงหรือว่าแม่น้ำล้านช้างอะนะ ที่ไหลลงไปถึงเมืองไทยเรา
นี่เราจะเห็นทิวทัศน์เมืองเชียงรุ่งไปเห็นถึงสะพาน
เป็นเมืองสิบสองปันนาเดิม อ่าไปไป
แขวนที่ข้ามแม่น้ำ
มาเมืองเชียงรุ่งใหม่นั่นนะ อ่า
ล้านช้างหรือแม่น้ำโขงนั่นเอง
ทองนะ ที่เดียวไหมครับ อันนี้จอมหมอกครับนี่จอมทอง นี่เรากำลังจะเดินลงไปข้างล่างแม่น้ำโขงหรือแม่น้ำล้านช้างอยู่ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นอ่า เป็นวัดอะไรอีกสักแห่งที่เราไม่ได้ไปทางด้านนี้เนี่ยนี่บริเวณที่ดอยโลหะกูดบรรพตหรือว่าดอยจอมทองที่พระเจ้าเสด็จมาจำพรรษาเนี่ย เนี่ยยอดสูงสุดที่เสด็จลงมาทางอากาศ เราดูโดยรวม ไม่ใช่เราที่ซับเนี่ยเราจะรู้ว่าถ้าเราไม่เคยไปเราจะได้ไป คนที่เราไปเนี่ยทางตรง
บริเวณโดยรอบของภูเขานะครับรัฐบาลจีนปรับปรุงให้เป็น สวนสัตว์ นะฮะ และตอนนี้คือพิพิธภัณฑ์สิบสองปันนานะครับซึ่งเราคงไม่ได้เข้าไปเพราะเวลาไม่พอเดี๋ยวไม่ทันเพลนะครับ เดี๋ยวก็ลงไปขึ้นกระเช้ากันเลยครับ
เนี่ยเหรอ เนี่ยอย่างนี้ ใช่เลยสิบสองปันนา
อันนี้คือต้นเขาเรียกต้นสิบสองปันนานะครับเหมือนกับต้นหมากต้นใหญ่ ทางลงจากพิพิธภัณฑ์นะฮะก็จะมีปลูกอยู่ นะครับ อันนี้ก็นั่งกระเช้าเดินทางกลับนะครับเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมง นะ สิบเอ็ดนาฬิกาของเมืองจีนนะฮะ อีกสิบนาที สิบเอ็ดโมงครับประมาณ นะฮะ แม่น้ำโขงช่วงนี้ไหลไปทางทิศตะวันออกนะครับ จากเมืองเชียงรุ้งครับ
ธาตุจอมหมอกจอมทองเสร็จเรียบร้อยในเวลา อันที่สมควรแล้วเป็นเวลาสิบโมงกว่านี่เราก็นั่งกระเช้าแล้วกระเช้ากลับมาแล้วพวกเราทยอยกันมา ที่จะเดินทางไปชั้นเพลที่เมืองเชียงรุ่งกันแล้วเราจะไปไหว้พระธาตุปางเยอพระธาตุพระบาทหมอนอิงกันต่อไป นี่เราจะเห็นว่าทิวทัศน์ตอนนี้เมฆหมอกอะไรก็ผ่านไปแล้วเราทำพิธีบวงสรวงเสร็จบูชาสักการะถวายปัจจัยแก่พระภิกษุทุกรูปแล้วก็ปรากฏว่าท้องฟ้าแจ่มใสขึ้นมาเลยนะ หลายคนปลื้มปิติน้ำตาไหลได้มากราบไหว้พระธาตุมันสมองของพระพุทธเจ้านะสำเร็จลุล่วงด้วยดีแล้วแดดฟ้าออกสว่างแล้วตอนนี้ ตอนนี้เราข้ามแม่น้ำโขงมาเรื่อยๆระหว่างกึ่งกลาง เขาเรียกแม่น้ำล้านช้าง เมื่อกี้มันมันไม่ใช่ซากเมืองมันเป็นซากของวัด แต่เมืองเก่าก็อยู่ตรงนี้
ช่างภาพ ช่วยถ่ายรูปให้นะครับ
ช่างภาพมีรูปหรือเปล่า
นี่คือทัศนียภาพของเมืองเจียงฮงหรือว่าเชียงรุ้งนะเจ้า